สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้จะมารีวิว ไอ ดี ตัวเองนะครับ ไอ ดี นี้ผมเล่นอยู่เซิร์ฟ Valkyrie Nemesis นะครับ ก็รีวิวก่อนเลิกเล่นนะครับกะว่าจะขายแล้วนะครับ ก็ใครสนใจก็ลองทักมานะครับ ส่วนราคาก็ยังไม่รู้นะครับ ว่าจะขายเท่าไหร่ดีนะครับ ไอ ดี นี้เติมไปก็ไม่เยอะหรอกนะครับ จริงๆน่ะเติมไปประมาณ สองแสน กว่าๆนะครับ มันไปเมื่อมาเปลืองไออีกแสนหนึ่งเนี่ย เพราะว่าบวกแปด สองชิ้นนะครับ ก็คือธนูกับ accessory นะครับ ชิ้นนี้ แล้วก็ชิ้นนี้ ตอนแรกขึ้นแปดแล้วมันลงไปสามนะครับ ก็ใครที่จะจะทำของ ก็ดูกำลังทรัพย์กำลังเงินตัวเองดีๆนะครับ อย่าฝืน ถ้าเล่นของฟ้าแล้วตีบวกเนี่ย มันแรงกว่าขาวไหม แรงกว่าขาวเยอะ แต่ต่างจากทองเยอะไหม ไม่เยอะนะครับ ต่างจากทองไม่ได้เยอะมากขนาดนั้น แต่ราคาก็เอาเรื่องนะครับ ถ้าเราตีบวกแตกแล้วมันลดเนี่ย หรือมัน ถ้ามันติดแดงเนี่ยนะครับ แต่ติดแดงไม่ใช่ปัญหาหรอก มีการแตกเนาะ ก็ลองคิดดูดีๆนะครับ อ่ะ ตัวนี้ผมไม่เล่นของทองนะครับ เพราะว่าอะไร อ่า อย่างธนูทองนะครับ บวกแปดเท่ากันเนี่ย มันจะต่างที่ เอ ที เค เนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ธนูทองจะแรงกว่า หกสิบเปอร์ ขั้นสองนะ แต่ขั้นหนึ่งผมไม่รู้นะครับ ผมก็เลยไม่ไปทำ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการตีบวกมันแพงมากๆ ก็คือบวกหก บวกเจ็ด บวกแปดเนี่ย มันคลิกละหมื่น หนึ่งหมื่นบาทนะครับ แต่ของฟ้ามันคลิกประมาณ ห้าพัน มันต่างกันครึ่งหนึ่งนะครับ แต่พวก damage ต่างกันไหม ก็ต่างกันอยู่แล้วนะครับ ก็ หกสิบ เปอร์ เอ ที เค นะครับ ก็ไม่ไหวก็เลยไม่ทำ ส่วน Accessory ถ้าเป็นทองนะครับ ประดับ deck เนี่ย ทองบวกเจ็ดจะได้ประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง เปอร์นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ มัน ยี่สิบเอ็ด กว่าๆนี่แหละ ก็ต่างกันแค่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็แต่ถูกกว่ากันครึ่งหนึ่งก็เลยไม่ทำนะครับ ทอง ตอนแรกจะทำแต่เปลี่ยนใจไม่ทำนะครับ เพราะว่าอะไร ทองเนี่ย ถ้าเราไปประมูลเนี่ยนะครับ มันจะชิ้นละประมาณตีไป สองหมื่น หมื่นห้าถึงสองหมื่น บาทนะครับ แต่ตีบวกอีก ห้าหกหมื่น ก็ตีไปไม่เกินแสนหนึ่งนะครับ ในการบวกเจ็ด หรือบวกหกนะ แล้วแต่ดวงเราด้วยนะ ถ้าเราดวงดีก็อาจจะขึ้นแปดก็ได้นะครับ อยู่ที่ใจเราอะว่าถึงหรือเปล่านะครับ แต่ชิ้นนี้ก็จริงๆบวกเจ็ดอะหมดไม่เยอะหรอก ผมมาหมดเพราะบวกแปดนะครับ เพราะมันลดนะครับ อ่ะ มารีวิวเลยแล้วกันเนาะ ธนูเป็นบวกแปดนะครับ ร้อยยี่ เลเวลหกสิบ ธนูฟ้านะครับ ออฟแมวก็แปดแปดเก้านะครับ การ์ดใส่ deck ใบหนึ่งนะครับ ใส่ตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พร้อมเวลทุกที่นะครับ แล้วการ์ด อันนี้จะเปลี่ยนเป็นอนุบิสในเวลเจ็ดสิบนะครับ จะไปเล่นคีนะ บอกไว้ก่อน ก็เลยใส่เป็น เอ ที เค หกเปอร์เซ็นต์ มาก่อน สองใบนะครับ ชุดเป็นเสื้อวานะครับ มีเสื้อเมอร์ฟี่นะครับ เสื้อกับคุมเมอร์ฟี่ให้ด้วย รองเท้าใกล้จะได้แล้วอีกครึ่งทางนะครับ อาจบริจาคกิวอยู่ ก็น่าประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ได้รองเท้านะครับ ครบสามชิ้นเหมือนกัน บวกสี่นะครับ การ์ดไม่มีนะครับ ไม่มีตังค์ซื้อ enchant ก็เจ็ดแปดเก้านะครับ คุม บวกสี่นะครับ อัปเกรดหกสิบ enchant แปดแปดแปดนะครับ การ์ดเป็นเลือดโง่ๆใบหนึ่ง รองเท้านี้ตีบวกแตกไปนะครับ ไม่เป็นไร มาเดี๋ยวไปใส่เมอร์ฟี่อยู่ดีนะครับ ก็บวกสี่ อัปเกรดหกสิบ ออฟแมวหกแปดสิบนะครับ การ์ด max เอช พี ใบหนึ่ง อันนี้ ประดับ dex นะครับ บวกแปด ออฟแมวห้าหกแปด การ์ดบาลินสเปีย นะครับ กินนี้บวกเจ็ดนะครับ เวลสามสิบ ออฟแมวแปดสามแถวนะครับ การ์ดมาริสเปียเหมือนกัน ทาริสตอนนี้เป็นทาริสเจาะหนึ่งขีดนะครับ บวกเจ็ด เวลสามสิบนะครับ ออฟแมวก็แปดเก้าเก้านะครับ การ์ดใส่ golem อยู่นะครับ เพราะว่าผมถอดออกแล้วมันตีช้ารู้สึกยังไงไม่รู้อะผมชอบยิงไวๆนะครับ แล้วแต่ชอบ จริงๆจะถอดไปใส่อันนี้ก็ได้มาริสเปียอีกใบหนึ่งก็ใส่ได้นะครับ แต่ผมใส่ประดับเจาะไป ผมบอกก่อนนะว่าผมไม่ได้เน้นเจาะสุดนะครับ เพราะว่าผมจะเปลี่ยนเป็นคิเต็มตัวตอนเจ็ดสิบก็เลยใส่เป็นทางผ่านนะ ค่าเจาะอาจจะน้อยนะครับ บอกไว้ก่อนนะ หัวนะครับ พี damage bonus ใบหนึ่งนะครับ หน้ากากก็มันสามใบนะครับ พี damage bonus เอ ดี เค ยืนเมืองก็สามหมื่นยืนปะวะ ยืนดิสามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยนะครับ เลือดแสนแปด status มาดูกันนะครับ เจาะเกาะห้าสิบสองกับสามสิบสามเป็นแปดสิบห้านะครับ เจาะผมบอกไว้แล้วไงว่า ผมไม่ได้เล่นเจาะสุดนะครับ ถ้าเจาะสุดคือผมต้องไปใส่การ์ดเจาะอีกนะครับ แต่นี้ผมไม่ใส่ เพราะว่าผมจะไปเล่นคลิตอนเจ็ดสิบซึ่งอีกเวลครึ่งนะครับ ก็เจ็ดสิบแล้ว เนาะคลิติดตัวได้จากอาอาวุธเงานะครับ ก็คือยี่สิบหก สิบสอง ก็ประมาณสามสิบแปดเปอร์นะครับ ส่วน เอ เอส พี ดี สามห้าแปด กับ เห็นไหมวะ หาก่อน อ่ะ สี่ร้อยยี่ นะครับ ประมาณ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ กว่านะครับ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด มั้ง อ่ะ นะครับ ประมาณนี้ มาดูส่วนที่อาวุธเงา ไอ ดี นี้ของผมกันนะ ก็เวลสี่นะครับ ยังไม่ได้อัพขึ้นห้า เพราะว่าแม่งไม่ติด ก็เลยช่างแม่งนะครับ หลักๆก็อัพตามตันตามเวลของมันนะครับ คีอันนี้ก็ยังไม่ตัน จริงๆอัพได้ไหมอัพได้เห็นไหม แต่ผมเอาเหรียญกิลไว้ไปแลกรองเท้าเมอร์ฟี่ก็เลยไม่ได้อัพต่อนะครับ แต่หินมี มีพร้อมเลยนะครับ ขยายตามนี้เลย นะมีแผ่นไม้ให้ด้วยนะ อย่างที่ผมบอกนะครับ เหรียญกิวเอาไว้ไปลงแลกรองเท้าก่อนแล้วค่อยกลับมาทำ ก็คือต้องอาวุธเงาเวลห้านะครับ ถึงอัพต่อได้ ขั้นหน้าก็เวลสอง นะครับ พิมพ์ลายเวลหนึ่งหมดนะครับ หนังสือก็เวลหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ มาดูกันส่วนของสัตว์ขี่บ้าง ไอ ดี นี้นะครับ มีช้าง มอไซค์ก็มีนะครับ ผึ้งก็มีให้นะครับ ม้าอะไรมีครบนะครับ ก็หลักๆก็มันมีนะครับ พวกสัตว์ขี่ช้างเนี่ย ช้างเป็นช้างที่แรมาก นะครับ มีแค่สิบห้าคนในเซิร์ฟที่มี มาดูตู้เสื้อผ้ากันบ้าง รีวิวแบบหมดเปลือกเลยนะ แน่นอนมีช้างต้องมีหมวกนะครับ หมวกนี้ ชดา ชดา อ่ะ แฟชั่นมีน้อยนะครับ ประกายร้อยสี่สิบหก ตา ผมอยากได้ ใจจริงผมอยากได้แว่นเนี้ย แต่มัน มันไม่สุ่ม สุ่มออก มันไม่ออกอ่ะ เออ เลยช่างแม่งแล้วกัน ปาก ประมาณนี้นะครับ มีปากฉีกยิ้ม มีปากเป่าลูกโป่งให้นะครับ ใจอยากได้บุหรี่นะ แม่งเท่ดีว่ะ มันไม่ออกอ่ะ เออ ชุดนะครับ ไอดีนี้มีชุดโค้ดเบต้าให้นะครับ ชุดแต่งงานมี ชุดเพื่อนเจ้าบ่าวมีนะครับ หลักๆก็มีครบอ่ะ อันนี้ก็เป็นชุดผึ้งไม่ได้แลกนะครับ เปลือง ชุดหมาก็ไม่ได้แลกนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้แลกนะ ส่วนหลังนะครับ กระเป๋า ประมาณนี้ หางไม่มีนะครับ อ่ะ หมดแล้วแฟชั่น มา test damage กันนะครับ ผมลืมอะไรอีกไหม ไม่น่าลืม ถ้าลืมก็ ถามได้นะครับ มา test damage ไอ ดี นี้ยิงบอสโซโล่ไหวไหม ถ้าสุลต่านไม่เยอะ โซโล่บอส damage ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ หาพระดีๆไปตัวหนึ่ง ถึงอยู่แล้วนะ ขอเซตอาวุธเงาก่อน อ่ะ ยิงแบบไม่กดสัตว์เลี้ยงนะครับ test กับ ออกดีกว่า อ่ะเดี๋ยวยิงให้ดู damage นะครับ ก็เติมขนาดนี้ของฟ้าก็ damage ก็จะขึ้นตามเท่าที่เห็นนะ บอกไว้ก่อนมันไม่ได้แรงจ๋าเหมือนของทองนะ ตามกำลังทรัพย์ที่เรามีนะครับ ที่ผมเอาอาวุธเงาโฟกัสมาเพราะว่า test แล้วมันมันแรงกว่านะครับ test สามสิบวินะ อ่ารอดูสามสิบวินะครับ ก็อยู่ที่เจ็ดแสนห้านะครับ damage รวมก็สองล้านกว่า ก็ เขาเรียกว่าแรงตามตังนะครับเกมนี้ ถ้าใส่ของทองก็จะสุดกว่านี้ใส่หรือใส่การ์ดบอสเพิ่มก็จะแรงกว่านี้นะครับ damage ก็อาจจะถึงล้าน นะครับ แต่ผมไม่ใส่เพราะว่าแม่งแพงของทอง การ์ดบอสก็ ถ้าเล่นต่อก็ใส่นะครับ แต่ผมเบื่อละ ผมเป็นพวกเบื่อง่ายนะครับ ก็เลย กะขายอยู่แล้วไงอนาคต หลวมตัวเยอะไปหน่อยนะครับ ก็อันนี้มารีวิวให้ดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะไม่มีรีวิวนะครับ เพราะว่า เบื่อแล้วกะว่าเดี๋ยวก็ขายทิ้งแล้วนะครับ ก็ใครสนใจนะครับ ก็ลองทักมาเสนอราคาดูได้นะครับ หรือใครมีความคิดเห็นเกี่ยวกับราคา ไอ ดี นี้ก็ ลองคอมเมนต์บอกได้นะครับ ก็วันนี้ไปละ บาย
Way more put it in play, yeah. Way more in the vet. Teach you how to flex like a chain, yeah.